สำหรับเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ แบบนี้แปลกหน้าแปลกตานะครับผมนะอาจจะไม่ค่อยคุ้นตากันเท่าไหร่กับรหัสเครื่องยนต์ ทู เจ ดี ใช่ไหม สอง ที อาร์ รหัสเครื่องยนต์ สอง ที อาร์ นะครับผมนะอ่านแผ่นเพจได้ตามปกติ นะพูดผิดต้องขออภัยพี่ๆไว้ด้วยนะครับผมรหัสเครื่องยนต์ สอง ที อาร์ เครื่องยนต์แปลกหน้าแปลกตาแบบนี้ครับผม เพราะว่าวันนี้พิเศษมากเราอยู่กับเจ้าตัว Toyota Fortuner นะครับผม สองจุดเจ็ด วี คันนี้เลยนะครับผมนะทำไมถึงเป็น สองจุดเจ็ด วี เพราะว่าเป็นตัว ใช้ เชื้อเพลิงเบนซินนะครับผมคันนี้นะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้พี่ๆนะครับผม โอเคครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านชาวรถครอบครัวด้วยนะครับกลับมาพบกับบูมอีกแล้วในช่องรถบ้านบูมบูมนะครับผมที่จะมารีวิวรถ พี พี วี เจ็ดที่นั่งรถครอบครัวไซส์ใหญ่ๆให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมและวันนี้พิเศษมากๆครับผมอยู่กันที่โกดังเก็บรถที่สามอีกแล้วนะครับผมพามารับชมรถที่ยังไม่ทำการปรับสภาพทำความสะอาดนะครับผมหรือรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็จะมาจอดรวมกันอยู่ที่นี่เลยนะครับผมกับคันนี้เลยครับผมนะเป็นรถเรียกได้ว่า นอกกระแสดีกว่านะครับผมนะคนไม่ค่อยได้เล่นกันสำหรับคันนี้นะครับผมมองผิวเผินอาจจะดูเหมือนตัวโฉมหน้าแชมป์ธรรมดานะครับผมแต่ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับผมค่อนข้างหายากเลยก็ว่าได้นะครับผมนะเริ่มกันที่ฝากระโปรงด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดฝากระโปรงมือเดียวนะ เพราะอะไรเพราะว่าคันนี้ได้เป็นค้ำโช้คแบบไฮดรอลิกแบบนี้โช้คคู่มาแล้วครับเรียบร้อยนะครับผม ถือว่า ดีงามมากๆนะไม่ต้องออกแรงยกเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคันนี้ ถือว่าช่วยผ่อนแรงพี่ไปอีกนิดนึงนะครับผมอย่างที่รู้กันโฉมแชมป์ฝากระโปรงหนักอยู่แล้วนะครับผมแต่คันนี้ไม่ต้องยกเลยเป็นโช้คคู่ไฮดรอลิกแบบนี้ครับผม และดูกันที่เครื่องยนต์นะครับ สำหรับเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ แบบนี้แปลกหน้าแปลกตานะครับผมนะอาจจะไม่ค่อยคุ้นตากันเท่าไหร่กับรหัสเครื่องยนต์ ทู เจ ดี ใช่ไหม สอง ที อาร์ รหัสเครื่องยนต์ สอง ที อาร์ นะครับผมนะอ่านแผ่นเพจได้ตามปกติ นะพูดผิดต้องขออภัยพี่ๆไว้ด้วยนะครับผมรหัสเครื่องยนต์ สอง ที อาร์ เครื่องยนต์แปลกหน้าแปลกตาแบบนี้ครับผม เพราะว่าวันนี้พิเศษมากเราอยู่กับเจ้าตัว Toyota Fortuner นะครับผม สองจุดเจ็ด วี คันนี้เลยนะครับผมนะทำไมถึงเป็น สองจุดเจ็ด วี เพราะว่าเป็นตัว ใช้ เชื้อเพลิงเบนซินนะครับผมคันนี้นะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้พี่ๆนะครับผมเพราะว่าราคาก็ไม่แรงเท่าตัวดีเซล สามพัน ธรรมดานะครับผมคันนี้ เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อครับผม ทู wheel drive นะแต่เป็นตัว สองจุดเจ็ด วี ครับผมรู้สึกจะเป็นปี สองพันสิบสอง หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมนะคันนี้แต่ว่าสภาพใหม่กริบแบบนี้เลยได้ชุดสเกิร์ตมาด้วยนะครับผมนะอ่ะคันนี้ปี สองพันสิบสาม ครับผม เลขไมล์ก็ กลางๆนะครับผมไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยนะครับผมอยู่ประมาณ สองแสน คันนี้นะครับผมแต่ว่าราคาสุดพิเศษเลยนะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับผมกับโฉมแชมป์ สองจุดเจ็ด วี สุดหายากแบบนี้ครับผมคันนี้จัดยอดได้เหมือนกันผ่อนได้เหมือนกันเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ประมาณนี้นะครับผมนะผ่อนไม่แรงนะครับผมคันนี้พี่ๆท่านใดนะครับสนใจจับจองเป็นเจ้าของโทรหาบุ้งก่อนได้เลยที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ได้เลยครับผมเดี๋ยวผมพาไปรับชมรายละเอียดของตัวรถนะว่าเป็นยังไงกันบ้างดูจากภายนอกและด้วยตาเปล่าได้ชุดแต่งมารอบคันเลยนะครับผมชุดสเกิร์ตแบบนี้แต่ไม่ใช่ ที อาร์ ดี นะครับผมสำหรับตัว สองจุดเจ็ด วี นะครับโอเค เริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันโคมไฟหน้าก็ถือว่าใสแจ๋วแบบนี้เลยครับผมเป็นไฟโปรเจคเตอร์คู่กับ multi-reflector นะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะต้องต้องแจ้งพี่ๆไว้ก่อนเลยนะครับผมนะ ตัว กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมสามชั้นเหมือนโฉมแชมป์ปกติทั่วไปเลยนะครับผมนะ แบบนี้สวยงามครับผมถือว่ามีเสน่ห์ในตัวเองนะครับ ชุดสเกิร์ตกันชนด้านหน้ามีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมกับสปอตไลท์ daytime หรือเปล่าไม่แน่ใจด้านล่างนะครับเดี๋ยวลองเปิดให้ได้พี่ๆได้รับชมกันด้วยเลยนะครับ อ่ะ ตรงนี้พิเศษหน่อยเพราะว่าได้ค้ำโช้คเอ้ยค้ำฝากระโปรงเป็นไฮดรอลิกนะครับผมใช้งานง่ายๆไม่ต้องออกแรงเยอะครับผมนะ คันนี้ไม่มีจมูกด้วยนะครับผมแต่ว่ามีตัวกระจกกะระยะมาให้บริเวณด้านหน้าครับผมนะสีขาวสีเดียวกับตัวรถของแท้ของเดิมติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม ตัวล้อแม็กนะครับผมนี่เลยได้เป็นสีเทาควันบุหรี่นะครับผมนะแบบนี้แม็กหกรูขอบสิบแปดหรือเปล่าขอบสิบเจ็ดครับผมนะขอบสิบเจ็ดได้เป็นดิสเบรกด้วยเรียบร้อยครับผมทั้งสองล้อด้านหน้าเลยนะครับ ตัวโช้คนะ นี่ครับ เบ้าโช้คโหมืดไปหน่อยต้องขออภัยพี่ๆนะเพราะค่อนข้างเย็นแล้วนะครับผมฟ้าเริ่มมืดแล้ว แต่ว่าช่วงล่างเดิมแท้แน่นอนครับผมมี mark โรงงานให้เห็นอยู่เลย นี่ครับบันไดข้างก็ได้ติดชุดสเกิร์ตมาด้วยสีขาวแบบนี้เลยนะครับผมสติกเกอร์ ที อาร์ ดี Sportivo แบบนี้นะครับผม ชุดสเกิร์ตของ เจ เอ พี Jap หรือเปล่าใช่นะครับผมก็ลอง search หากันดูนะครับ มาต่อกันที่ด้านหลังนะโคมไฟจะเป็นแบบใสแล้วไม่ใช่กรอบนะครับผมแบบนี้ เป็นแบบใสแล้วเรียบร้อยเป็นตัว V นะครับผม มีโลโก้สติกเกอร์ ที อาร์ ดี ติดมาให้ด้วยแถบมาให้นะครับผม รวมถึงตัวสปอยเลอร์ ด้านบนนะครับ ที อาร์ ดี เหมือนกันติดตั้งมาให้แล้วนะน่าจะเป็นของแท้นะเพราะมีปั๊มมาให้แบบนี้นะครับผมตัวสปอยเลอร์นะครับผมแต่ว่าก็เป็นสีขาวสีเดียวตัวรถเช่นเดียวกันถือว่าสวยงามครับผมนะ ไล่ฟงไล่ฝ้ามีมาให้กล้องถอยหลัง มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับผมนะติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้ ฝาท้ายครับผมระบบอัตโนมือแบบนี้เลยโช้คคู่ก้านเล็กนะครับ ซีลยางแน่นๆเหนียวๆฝาท้าย ไม่มีการแกะนะครับผมนะแบบนี้เลย น็อตฝาท้ายไม่ขยับไม่มีรอยโดนประแจนะครับซีลยางแน่นๆเหนียวๆและภายในเป็นสีครีมหรูหราเหมือนเดิมครับผมนะ ช่วง high season แบบนี้ไปกับครอบครัวเท่แน่นอนครับผมนะ ยังไม่ตกยุคตกสมัยนะสำหรับโฉมหน้าแชมป์และคันนี้เป็นตัวเบนซินด้วยนะครับผมนะ ดูกันที่แคสซี่กันสักเล็กน้อยนะครับผมนะ เลขตัวถัง โอ้อาจจะมืดนิดนึงนะครับผมแต่ว่ารับประกันเลย เลขตัวถังตรงกับสำเนาเล่มแน่นอนนะครับผมแชสซีไม่มีรอยสนิมเกาะเลยหรือว่าไม่มีรอยเชื่อมเลยรูกลมโครงรูปเดิมแบบนี้ไม่มีการตัดต่อตัดแต่งมานะครับผมรับประกันคุณภาพคัดเกรดคัดสภาพมาให้พี่ๆแล้วทุกคันนะครับผม ช่วงล่างนะครับผมตัวโช้คอ่ะ ได้สตั๊ดโช้คมาด้วยนะครับผมแบบนี้ รวมถึงตัวเพลาแต่ว่าไม่มีรอยสนิมเลยช่วงล่างใช้งานได้ตามปกติครับผมนะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารกันบ้างดีกว่า ภายในนะครับคุมโทนด้วยสีครีมแบบนี้เลยนะยุคสมัยก่อนนี่คือหรูหราแน่นอนครับผมแบบนี้เบาะหนังใหญ่ๆสีครีมนะครับนั่งสบายๆที่นั่งแถวที่สามมีมาให้เหมือนกันเรียบร้อยนะครับผมนะ ไปต่อกันที่ด้านหน้าบ้างนะครับผม มือเปิดนะครับจะได้เป็นตัวโครเมียมหรูหราเหมือนเดิมนะมีการลอยมาให้ด้วยเรียบร้อยแล้ว นะครับผม นี่ครับแผงประตูคุมโทนด้วยสีครีมนะครับผมมาพร้อมกับ เอ่อคาร์บอนวูดหรือเปล่าสีดำแบบนี้กระจกไฟฟ้าดึงออโต้นะครับผม เบาะ ด้านหน้านะครับผมเป็นเบาะหนังสีครีมเหมือนกันนะครับนั่งสบายๆช่วง high season ขับรถไปเที่ยว สบายๆเลยครับผมนะ นี่ครับเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวลองสตาร์ทให้พี่ๆฟังเสียงเครื่องยนต์กันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับผม นี่ครับ หน้าปัดเรือนไมล์สีสันสวยงามแบบนี้เลยนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะ หน้าปัดเรือนไมล์สีสันสวยงามสดใสครับผมเลขไมล์สองแสนห้าพันนะกลางๆนะครับไม่ได้เยอะนะ พอดิบพอดีกับตัวราคาก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะครับผมนะคันนี้ได้เป็นตัวหายากด้วยถึงจะไม่ได้นิยมนะครับผมไม่ได้เป็นตัวยอดนิยมนะเป็นตัวนอกกระแสดีกว่าเรียกงี้นะครับผมแต่ว่าก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วไปเดินทางกับครอบครัวนะ สะดวกสบายเหมือนกันนะครับผมนะคันนี้ นี่ครับผมพวงมาลัย multifunction ด้วยนะครับดิสพง display มีให้ control เสียงรับสายโทรศัพท์ได้ตามปกติครับแบบนี้เลยนะ